ไปมันดูแบบบุบบับบุบบับเออเนี่ย
กินนี่มันนี่แล้ว
โอ้เขามาช้อปปิ้งกันซะนี่ ต้นกล้วยถือไปใช้เหรอ
ตัวเราข้ามนี่บ่
ยังช่วงนี้บ่ทันลอกครับ
ตัวที่หอยหัวนะ
ยังบ่ทันเจอ ผ้าเข่าคนละแถวเลยเรียกหน้ากระดานสุดสวนเลยอยากเดินกลับมาขึ้น ทำท่าดิ มันบ่ได้จับยากกันเนาะมันบ่กระโดดนะ
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้จับเลยก็ได้ครับจับเลย นี่
โอเคครับ
ไม่นี่ ใช่ลงในกลุ่มด้วยแล้วก็อันนี้
ว่ะ มีช่วงนี้ใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นไร่ที่รดน้ำประจำแต่ผมก็รดน้ำประจำนี่แหละแปลงเนี่ยหลักพันเหรอครับที่ใดเอาจากนี้ไป
ผู้ใดมื้อนั้นว่าได้600ไอ้น้อย
น้อยมีนะ
ว่าเพิ่นเคยเห็นตอนที่มันไหนใจ
ฟังเสียงนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไต่มาครับมันมีเสียงใส่ก็ใบใหม่
เก็บเลยไหม
ครับผม
แต่เขาแก๊กมันไต่ ต้นรอกยังต้นรอกยัง ฟังนู้น
จัน
ตัวหนึ่งได้จักตัว
โลหนึ่งก็600 600 700
ตาย
เดี๋ยวส่องเราได้จะส่องไฟอย่างนี้เด้อส่องให้เห็นคนด้วยเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
ใครเขาจับได้ไหมอันนี้ของใครปล่อยนี่หรือของจริงนี่
ของจริง
ของจริงบ่
ครับครับครับ
ตัวระบาดเลยนะ
กำลังถอดปีก
นุ่มเกินไปครับมันเป็นฝาวๆมันนุ่มๆ
มันเพิ่งลอก
มันครับเพิ่งลอกขามันอ่อนเกินไป
เที่ยวเบิดแล้ว เที่ยวเบิดแล้ว อาเกียต้องปิดไฟหนาบ่
ปิดนะว่าปิดเนี่ยปิดเนี่ยไป
ต้องปิดไฟหนา
ผมคุยกับพยาบาลแล้วก่อนจะปล่อยคนเข้าไปในสวน
นั่นล่ะเจ้าของคนเก็บไว้ได้แถวเดียวอ่ะ
จับ
เดี๋ยวมันเป็นนั่งฟ้ากับพลเด็กพลแล้ว บ่ต้องปล่อย
ต้นไม้กับจับได้ประมาณเดียวกันนี่แหละครับ
ค่อยลงครับ กลิ่นสิ
ได้กลิ่นแล้วนะ
อันนี้
นั่นสวยกว่า เธอไหนที่กะล่าเหรอวะ
มาจับจักจั่นครับ จักจั่นที่สวนขนุนครับจักจั่นตัวคล้ายๆกับแมงจีซ้อนนะครับ ตัวคล้ายแมงจีซ้อนนะครับ ตัวเรียกแมงจีซ้อนนะครับคล้ายๆกัน เป็นตัวอ่อนครับนี่ยังไม่มีปีกเขาเรียกตัวนางหรือตัวกำลังเกิดมาใหม่
จับตัวนั่น
นี่จับง่ายครับจับง่าย ส่องไฟตามต้นไม้นะครับเนาะจะไปเห็นตัว แต่ละบางต้นกับมีตัวหนึ่งบางต้นมีสองตัวสามตัวถึง10ตัวนะมีครับต้นมีถึง25กว่าตัวครับ25 26ตัวผมก็เคยเจอมือครับเนี่ยที่ว่า ชาวบ้าน จะชวนกันกับมาหาจับในสวนขนุน บางมือมีถึง 30 คนครับที่ผมนับได้นะถึง 30 คนตัวเองเลยครับตนตัวเองต้นมากกับชาวบ้านในหมู่บ้านครับบางที่ก็มีชาวบ้านต่างถิ่นครับที่เขามาหาจับที่มันมีช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่มันมีขึ้นมาเคยจับกันนะครับ มาถึง 3-4 ปี ก็เนี่ยเราจับกินกันเองนะครับ ที่เหลือคือจำหน่ายครับ จำหน่ายให้คนทางไกลหรือว่าแขกที่มาเข้ามาในหมู่บ้านครับถ้าก็ถือว่าใช้ได้ครับ เฉลี่ยบางคนก็ขายตัวละบาท หรือว่าบางคนก็ขายเป็นโลละ350ครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่คุยกัน